แล้วกับลำโพงที่เปิดตัวในปี 2569 นี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นลำโพงของ D-Power รุ่น Boom 100 รุ่นนี้มีอะไรกันมาให้บ้าง บอกได้เลยว่าเฉียบขาดกันเลย ที่สำคัญที่สุดคือแถมในเรื่องของตัวไมค์ลอยให้ 2 ตัว ตัวไมค์ลอย 2 ตัวตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ธรรมดานะ เป็นไมค์ลอยแบบชาร์จไฟได้นะครับ จะมีตัวจุดชาร์จที่เป็นตัว Type C ตรงนี้ สวิตช์เปิดอยู่ทางด้านหน้า เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการใช้ตัวไมค์ลอยอีกทีนึง ต่อมานะครับ แถมให้ในเรื่องตัวรีโมทคอนโทรลสายชาร์จที่เป็น AC สายชาร์จที่เป็นตัว DC นะครับ ที่เป็นตัว Type C แล้วก็สาย AUX ให้อยู่ในกล่องนะครับ ตัวสเปคของตัวดอกลำโพงตัวรุ่น Boom 100 ให้กับตัวเสียงเบสนะครับ เป็นดอก 8 นิ้วให้ 1 ดอก tweeter นะครับ เสียงแหลม 2 นิ้วให้ 2 ตัว รุ่นนี้ทำมา 2 สีนะครับ ก็คือตัวสีดำฟ้าและดำเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนมีปุ่มอะไรกันให้บ้าง ด้านบนนะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยตัวอันดับแรกนะ ตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับ X เบสนะครับ เพิ่มพลังเบสนะครับ ตัวปุ่มโหมดนะครับ ในการปรับสัญญาณในการรองรับผ่าน USB AUX TF card ได้ ตัวเชื่อมต่อ TWS นะครับ หรือ True Wireless นะครับ ตัวปุ่ม Pause ปุ่ม Play อยู่นี้ ตัว Wi-Fi อยู่นี้นะครับ สามารถปรับเพิ่มเสียงแหลมนะครับ ตัว Treble ได้ ลดเสียงแหลมได้ ปรับเสียงเบสได้ ปรับเสียง Echo ไมโครโฟนได้ แล้วที่สำคัญปรับ volume ตัวไมโครโฟนได้ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม LED ครับ ปรับแสงไฟ LED นะครับ ปรับแสงสีได้ ปิดสวิตช์ได้ ปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ และที่สำคัญที่มีให้เลยในตัวรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าจะมีช่องใส่นะครับ ในเรื่องของตัวเสียบโทรศัพท์ได้ iPad iPhone ได้นะครับ เราไปดูด้านหลังของตัวลำโพงรุ่น Boom 100 กันเลยดีกว่าว่าให้อะไรกันมาบ้างกัดด้านหลังของตัวรุ่น Boom 100 นะครับ จะมีช่องเสียบนะครับ ตัวสายไฟ AC นะครับ อยู่ทางด้านนี้นะ ด้านหลังตรงนี้ครับจะเป็นช่องต่อนะครับ ในเรื่องของตัวสายการชาร์จนะครับ ที่เป็นหัว Type C รองรับ USB SD card ได้ต่อไมโครโฟนเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วที่สำคัญต่อ AUX ได้ต่อเข้ากับทีวีหรือโน้ตบุ๊กได้เลยนะ Boom 100 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Made in นะครับ เป็นตัว China นะครับ แต่มีมอกของประเทศไทยนะครับ ในการรับรองครับ แบตเตอรี่ให้อยู่ที่ 5,400 มิลลิแอมนะครับ แบตเตอรี่ในการชาร์จเข้าคือ 7.5 โวลต์นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเป็นช่องระบายลมนะครับ ขับเสียงเบสของตัวลำโพง Boom 100 อยู่ตรงนี้นะ ทดสอบฟังเสียงที่ 1 กันนะของตัว Boom 100 D-Power นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงที่ 2 กันต่อนะ ลองฟังเสียง test ที่ 3 กันนะครับ ลองฟัง test เสียงที่ 4 กันนะครับ Test เสียงสุดท้ายนะเสียงที่ 5 กันนะครับ ใครที่ชอบตัวลำโพง D-Power รุ่น Boom 100 นะ สามารถเข้าไปกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ รุ่นนี้กำลังขับอยู่ที่ 150 วัตต์กันเลยนะ